สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ ช่องนี้มีแต่สาระดีๆค่ะ วันนี้แอดมี เจ็ด เคล็ดลับ แก้ผมร่วงด้วยสมุนไพรธรรมชาตินะคะ รวบรวมวิธีแก้ผมร่วงด้วยสมุนไพรธรรมชาติมาฝาก ใครไม่อยากหัวล้านแล้วก็บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มกันที่สมุนไพรตัวแรกค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ นั่นก็คือกระเทียมนั่นเองค่ะ สาวๆหลายคนอาจกำลังตั้งคำถามว่าทำไมกระเทียมจึงช่วยบำรุงเส้นผมให้เราให้เจริญงอกงาม และไร้ปัญหาผมขาดหลุดร่วง สาเหตุก็เพราะในกระเทียมอุดมไปด้วยกำมะถันที่มีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการผลิตคอลลาเจนนั่นเองค่ะ จึงทำให้ผมแข็งแรงและสุขภาพดี วิธีง่ายๆนะคะ เพียงแค่ชโลมน้ำกระเทียมสดให้ทั่วหนังศีรษะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วสระออก แค่นี้สาวๆก็จะมีเส้นผมที่ยาวสลวยไม่เปราะง่ายอีกแล้วค่ะ สอง ขิงสดค่ะ ในขิงมีน้ำมันที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณรากผมและหนังศีรษะ ทำให้อาหารไปเลี้ยงรากผมได้ดีขึ้นนะคะ วิธีการนะคะ นำขิงแก่หนึ่งแง่งนะคะ ไปอังไฟให้อุ่น จัดในระดับที่ยังสามารถใช้มือจับได้ จากนั้นตำให้ละเอียดนะคะ แล้วห่อด้วยผ้าขาวบาง ทำเป็นลูกประคบ นำมาประคบทั้งโคนผม ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกค่ะ ข้อ สาม ผลมะกรูด ผลมะกรูดนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นสมุนไพรแห่งการบำรุง นอกจากจะช่วยลดอาการผมร่วงแล้ว ยังช่วยไม่ให้ผมแตกปลายและทำให้เส้นผมดำเป็นเงางามอีกด้วย ช่วยขจัดรังแคทำให้ คันหนังศีรษะน้อยลง แถมในมะกรูดยังมีกรดซิตริก ช่วยบำรุงเส้นผมอีกด้วย เพียงแค่นำมะกรูดสดประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนะคะ มาต้มในน้ำร้อนจนนิ่ม นำมาห่อด้วยผ้าขาวบางแล้วคั้นเอาแต่น้ำ นำน้ำมะกรูดที่ได้มาชโลมทั่วเส้นผมและหนังศีรษะ หมักทิ้งไว้ ห้า นาทีนะคะ แล้วสระผมตามปกติ สูตรนี้ควรทำ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ผมจะค่อยๆแข็งแรงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ข้อ สี่ ว่านหางจระเข้ น้ำวุ้นใสๆในว่านหางจระเข้นะคะ สามารถบำรุงรักษาเส้นผมที่เสียไปแล้วให้กลับมาเหมือนเดิม และยังช่วยให้หนังศีรษะและรากผมแข็งแรง ทำให้ผมหลุดร่วงน้อยลง ผมไม่แตกปลายและช่วยลดไขมันที่หนังศีรษะนะคะ วิธีนะคะก็นำมาใช้ไม่ยุ่งยากเลย เพียงนำว่านหางจระเข้ประมาณ สามถึงสี่ ใบมาปอกเปลือกออกให้เหลือแต่วุ้นใสๆ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด นำวุ้นที่ได้มานะคะบดให้ละเอียดแล้วนำมาชโลมทิ้งไว้ หมัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วสระออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ข้อที่ห้า ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนะคะ มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตบริเวณหนังศีรษะ เส้นผมและรากผมของเราจึงแข็งแรงขึ้น ลดการหลุดร่วงและช่วยกระตุ้นให้เส้นผมใหม่งอกเร็วขึ้น วิธีการนะคะ นำดอกอัญชันประมาณหนึ่งกำมือมาตำให้ละเอียด ผสมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วนำมาชโลมทั่วเส้นผมและหนังศีรษะ นวดเบาๆ แล้วหมักทิ้งไว้ สามสิบ นาที เสร็จแล้วล้างน้ำตามปกติค่ะ จะทำให้ผมเรางอกและดกดำสวยงามสลวยมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ทองพันชั่ง ทองพันชั่งนะคะ มีสรรพคุณช่วยลดผมร่วง แก้อาการของโรคผิวหนัง แก้เชื้อราและแบคทีเรียที่โคนเส้นผม ช่วยให้การงอกของเส้นผมเพิ่มขึ้น และทำให้เส้นผมมีสีดำเป็นเงางาม วิธีนะคะ นำทองพันชั่งประมาณหนึ่งกำมือมาตำให้ละเอียด ผสมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อย แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นนำมาชโลมลงเส้นผมและหนังศีรษะ หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยสระผมให้สะอาด สูตรนี้นิยมกันมากสมัยโบราณนะคะ ทำบ่อยๆ ผมจะค่อยๆหยุดร่วงและเส้นผมจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ หัวหอม ในหัวหอมแดงหรือหัวหอมใหญ่นะคะ มีกำมะถัน กำมะถันจะช่วยกระตุ้นรูขุมขนให้สร้างเส้นผมขึ้นใหม่ทดแทนเส้นผมที่หลุดร่วงไป เพียงแค่นำหัวหอมแดง มาคั้นเอาแต่น้ำ ตักเฉพาะส่วนหัวหอมมาผสมกับน้ำผึ้งสองช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ชโลมให้ทั่วเส้นผม นวดเบาๆให้ทั่วหนังศีรษะ แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วสระผมด้วยแชมพูอ่อนๆอีกครั้งค่ะ ฟังจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ ลองใช้วิธีจากธรรมชาติในการแก้ปัญหาผมร่วงดูบ้างนะคะ ปลอดภัยแถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แอดต้องขอตัวไปหมักผมแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทั้งภายในและภายนอกนะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ